วันนี้เชฟจะพามาหนึ่งในคาเฟ่ที่ดังที่สุดในปารีส Louis Vuitton Cafe ค่ะ เขาตั้งอยู่ในเขตหนึ่งเป็นเขต tourist เดินทางมาได้สะดวกนะคะ มีหลายชั้นด้วยกัน ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็น LV Dream เป็น Exhibition ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องจองนะคะ สามารถมาได้เลย เพนนีก็ไม่ได้จองนะคะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ เราจะซ้ายขวาหน้าหลังยังไงก็ได้หมดเลยนะคะ คนจะไปเยอะเอาชั้นบนนะคะ ชั้นที่เป็นคาเฟ่ค่ะนี่ค่ะ คาเฟ่นี้เพนนีจองมาก่อน 3 เดือนล่วงหน้านะคะ ก็แนะนำให้จองก่อนนะคะ นี่ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ร้านช็อกโกแลตอันนี้ก็สามารถ walk in มาซื้อได้เลยนะคะ ไม่ต้องจองโดยเชฟ Maxime Frederic Pastry Chef จากร้าน3 Michelin Star Louis Vuitton เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่อง luggages นะคะ จักรยาน Louis Vuitton ราคา 22,700 ยูโรนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ 817,200 บาท ไม่กล้าขี่นะคะ กลัวล้อสึกอะค่ะ เราเดินดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรามีน้องเก่งมาด้วยนะคะ เขาสนใจแก้วกาแฟค่ะ
สำหรับผู้คนที่ต้องกินกาแฟในช่วงเช้าของทุกๆวันนะครับ แก้วกาแฟ Louis Vuitton ทำจากเซรามิก แล้วก็เคลือบด้วย canvas นะครับ มีปริ้นเป็นกราฟิก Louis Vuitton นะครับ มาในราคา 850 ยูโรครับ หรือถ้า budget ลงมาหน่อยหนึ่งก็จะประหยัดลงอยู่ที่ 670 ยูโร อันนี้มีหลอดด้วยหลอด
ทำไมนี้ถึงถูกอ่ะ
นั่นสิ อ๋อ ไม่รู้พอลิตมันก็เหมือนกันนะ เออ งง หรืออาจจะเพราะลายมั้งครับ
อืม
อันนี้เป็น paint เข้าใจว่านี่เหมือนเป็น paint แล้วอันนี้มันเป็นงานสกรีนทองป่ะพี่คิดว่าอย่างนั้น
อืม
likely แต่ใดๆก็คือต้องรวย ต้องกินกาแฟทุกเช้าถึงจะคุ้ม
แก้ว take away อันนี้ 30,000 บาทค่ะ น่ารักดีนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ no thank you เอากลับไปวางให้คนอื่นดูต่อละกันนะคะ บาย 850 ยูโรจ้า วันนี้แดดจ้านะคะ ขอลองแว่นนิดนึง เป็นไงคะ ดีไหมคะ เดินไปเรื่อยเปื่อยนะคะ โต๊ะยังไม่ได้ น่าจะเป็นกลยุทธ์ของ Louis Vuitton ที่อยากให้เราช้อปปิ้งเพิ่มนะคะ ไม่ได้มีแค่กระเป๋านะคะ เขาก็มีโคมไฟ Louis Vuitton ดัมเบล Louis Vuitton ไหนขอลองหน่อยซิว่ามันจะทำให้เหงื่อออกมากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ขออีกที รู้สึกไม่ค่อยต่างนะคะ มาถึงโซน tableware แล้วนะคะ ที่นี่เขามักจะขายเป็นคู่ๆนะคะ เขาไม่ค่อยขายแยกชิ้นเดี่ยว ดูยั่วกิเลสตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ผ้าพันคอสำหรับซัมเมอร์นะคะ หมวกสองสี โคมไฟนี่อันละ140,000นะคะ ได้เวลาไปที่โต๊ะแล้ว ไหนใครนับได้มั้งคะว่าโคมไฟ140,000เมื่อกี้ในร้านเขามีกี่ดวงคะ ร้านนี้ได้วิวแม่น้ำ Seine และสะพาน Pont Neuf ภายในร้านจัดแบบสวนป่าเมืองร้อนหรือ tropical garden setting นะคะ ได้เวลาสั่งอาหารแล้ว เรามาสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ ในเมนูเขาก็จะมีเค้กชิ้นเล็กๆ ก็ชิ้นละ 18 ยูโรนะคะ ประมาณ 650 บาท หน้านี้ก็เป็นเมนูไข่นะคะ เริ่มต้นที่ 575 บาท แก้วน้ำแต่ละแก้วก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เก๋ไก๋ดีค่ะ ส่วน cutlery ที่นี่นะคะก็ใช้ Christofle นะคะ เป็น luxury cutlery ของฝรั่งเศสค่ะ เราเริ่มด้วย hot chocolate 14 ยูโร 500 บาท สีน้ำตาลสวยดูดี เนื้อไม่ข้นจนเกินไป ถ้วยนี้อร่อยแน่นอนค่ะ พนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักทุกคนเลยนะคะ แต่ก็ยังดื่มไม่ได้นะคะ ขาดอีกสิ่งหนึ่ง รู้ไหมเอ่ยอะไร นี่ไงคะ วิปครีม 105 บาท อันนี้เราต้องสั่งต่างหากนะคะ ไอซ์ลาเต้ที่นี่ 14 ยูโร 420 บาท อาหารก็รอไม่นานเลยค่ะ การจัดจานอาหารแต่ละอย่างก็ดูเนี้ยบไม่วุ่นวายดีค่ะ ทูน่าทาทาคิ ราวิโอลี่กุ้ง 48 ยูโร 1,680 บาท ทุกคนก็ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ Camera Eat First เมนูไข่จานนี้เพนีจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร มันฝรั่งรูปวิเวียน อันนี้เป็น vegetarian wrap นะคะ เต็มโต๊ะน่ากินมากเลย เขาใส่ใจใน detail หน้าตาของอาหารจริงๆค่ะ มาแล้วทาร์ต rhubarb สตรอเบอรี่ดูแป้งทาร์ตสิคะ เป็นลายปริ้นหนัง Damier chips เนี่ยยังเป็นแฉกวิเวียนเลย มาดูกันสิคะว่ามันจะทำให้กรอบขึ้นไหม อันนี้แหละ กรอบเข้าไป <laughs> อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ หน้าตาก็มีผลทางจิตใจค่ะ อาหารของเขานี่ก็อร่อยทุกอย่างนะคะ รสชาติได้มาตรฐานมิชลิน เพิ่มเติมก็คือราคาของ Louis Vuitton ค่ะ ทุกคน enjoy มากนะคะ ขอจิบโกโก้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะหายร้อน อร่อย รสชาติกำลังดีไม่หวานค่ะ นี่คือเนื้อวิปครีมที่ถูกต้องสำหรับ hot chocolate นะคะ อยากให้เพื่อนๆดูไว้ มันคือการวิปที่เรียกว่า soft whip นะคะ มันจะดูเหลวๆนิดนึง เวลาผสมกับโกโก้เนี่ย มันจะเข้ากันง่าย ดื่มแล้วคล่องคอค่ะ ทูน่าทาทากิ wrap ด้วยสลัดข้างในดิบก็เป็นปกติของจานนี้นะคะ จานนี้ 1,500 บาทเราก็เช็ดจานกันหน่อยค่ะ เพื่อความคุ้มค่าของจานนี้นะคะ กว่าได้อีกสัก 200 บาทก็ยังดีค่ะ อันนี้เป็น vegetarian wrap นะคะ อร่อยดีค่ะ ทุกจานนะคะ กวาดเกลี้ยงค่ะ ดู detail สิคะของทาร์ตผลไม้ 630 บาทก็ต้องสักนิดนะคะ ทุกคนมอบหมายให้เพนนีเป็นคนตัดแบ่งทาร์ตอันนี้นะคะ เพราะทาร์ตค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็ทุกคนก็อยากทานค่ะ มูสวานิลาอันนี้สวยแล้วก็อร่อยค่ะ บิลมาแล้ว มื้อนี้ตกคนละ 1,700 บาท ถือได้ว่ามาเช็คอินคาเฟ่ระดับ world class โดยเชฟชื่อดัง Maxime Frederic นะคะ กินเสร็จแล้วก็ต้องขอเดินเล่นถ่ายรูปเล่นกันหน่อยนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ปารีสยังมีของอร่อยอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ